สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel พาพี่พาน้องมาชมควายแล้วก็เปิดราคาควายเด้อครับเด้อพี่น้องครับ มา พี่น้องผู้ใดกำลังเลี้ยวหาควายไปเลี้ยง ไว้ช่วงนี้หน้าฝนครับหญ้าเกิดหลาย ไปกินหญ้าอ่อน น้ำใสน้ำดีฝนตกช่วงนี้ สิเปิดราคาควายให้พี่น้องผู้กำลังเลี้ยวหาควาย ไปเลี้ยงนะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากซอยกดไลค์กดแชร์ฝากซอยกดติดตาม ช่องเชือกทองคำ Channel ให้นำแหน่ครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮามาพูดคุยกับคุณพ่อผู้เพิ่นเป็นเจ้าของควาย พ่อสวัสดีครับพ่อ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อซื้อว่า
พ่อบ่ค่อยได้ยินเด้
โอ้พ่อหูบ่ค่อยดีปานใด
พ่อว่าหูบ่ดี
เอาบัดนี้พ่อซื้อว่างไดพ่อ
ชื่อว่าหำล่ะเขาเอิ้นหำล่ะชื่อก็สังทองล่ะชื่อแต่ว่า
พ่อ ซื้ออีหลีซื้อสังทอง
หำล่ะเขาเอิ้น ครับ
หรือไทบ้านก็เอิ้นพ่อหำเนาะ
พ่อหำ
อยู่บ้านใดครับ บ้านไหมพ่อ
บ้านโนนหาด
บ้านโนนหาดหมู่ที่ใด
หมู่ที่10
หมู่10ขึ้นตำบลใดพ่อ
ท่าสีดา
อำเภอ
อำเภอหนองพอก
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ร้อยเอ็ด
บ้านนี้ คุณพ่อมีอันเบอร์โทรบ่พ่อโทรศัพท์
บ่มีแล้วมีแต่นำลูกพ่อบ่ถือจักเที่ยเบอร์โทร
โอ้ เอาสิได้ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ครับพอดีคุณพ่อเพิ่น บ่ได้ถือโทรศัพท์ครับ ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ลูกแต่เต้านะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้าจังการติดต่อนี่เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรใต้คลิป ให้พี่น้องผู้สนใจก็จังโทรหาสิเป็นเบอร์ ลูกเบอร์หลานเพิ่นเด้อครับเด้อ เอาพ่อบาดนี้เฮาเบิ่งควายเนาะ ควายนี่เป็นแม่นี่แม่ท้องบ่พ่อ
แม่ท้องนั่น
แม่ท้องเนาะ
แม่ท้อง
ลูกที่ใดพ่อนี่
ลูกที่สาม
ลูกที่สามมาพ่อมาเบิ่งใกล้ๆควายหน่อยยับเข้ามาใกล้ๆครับ
มันลูกมันทีเด้ ตกขวบปีลูกมันออกมาโลด
โอ้
เพราะว่า พ่อซื้อมากับลูกติดมา
ครับ
มา3-4มื้อมันม่านมานะมันมาออกอีก ออกอีก2-3 เดือนมาเซิงอีกนี่
โอ้คือ ตอนพ่อซื้อมาอันบ่
แม่น
มีลูกติด
มีลูกติดกับม่านมา
โอ้ยม่านมาพร้อมลูกติดมาพร้อม
แม่น
บาดนี้มาบ่ทันดน
มาได้
ได้จักมื้อพ่อ
2 3 4 5มื้อนี่ละออกมาออกลูกเพราะว่ารู้จักว่ามันสิออกแล้วนะ
บาดนี้ออกลูก โอ้ก็เลยได้เป็นสองตัวบาดนี้
ได้เป็นลูกสองตัวติดมา
ลูกสองตัวสามก็แม่
สามกับแม่
ป๊าดคือหมานเนี่ยพ่อ แสดงว่าควายคุ้นได้นะพ่อเนาะ ควายหูควายคุ้นได้นี่ พ่อตั้งชื่อให้ว่างใด
ซื้ออีทองดำ
ชื่อทองดำ
แม่น
บาดนี้อันนี้ท้องแล้วเนาะ
ท้องแล้ว
ท้องที่สามแม่นบ่นี่
มันเสื่องมือวันที่11 เมษา
ที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
11 เมษาก่อนสงกรานต์นี่
ก่อนสงกรานต์
รอบเดียวติดเลยบ่พ่อ
รอบเดียวติดเพราะว่าเอาควายเถิกมาใส่แซ่กันไว้เด้
อ๋อ
เอาใส่จนว่าเสื่องจนว่า
เอา ควายเถิกมาจากทางไหนพ่อ
ควายเถิกอยู่ครับมันพูด ควาย
ใหญ่บ่
พี่น้องว่าควายกำนันไหมกำนัน
โอ้ใหญ่บ่
ใหญ่เติบเด้ สูงเติบอยู่140ได้อยู่ดอก
ม่านแล้วเท่าใดเพิ่นเอา
เพราะว่ามันกับเพิ่นก็บ่เอาเพราะว่า
โอ้เพิ่นเสื่องให้ฟรี
เอามาเสื่องเองเพิ่นบ่ได้สนใจเอามาเลย
โอ้
ไปเอามาเลย
เพิ่นโอ้เป็นพี่น้องกันน่ะบ่เรื่องใด
กับว่าพี่น้องเพิ่นให้จังซั่นมาทุกคนละเพิ่นเป็นผู้นำหมู่บ้านเนาะเพิ่น้เป็นกำนันเนาะ
เพิ่นเป็นกำนัน โอ แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
แน่นอนเลย
เอากำนันบริการประชาชนเลยบ่
บริการเลย
เขตตำบลท่าสีดานี่ซึ่งฟรี
เสื่องฟรีหมดแต่ว่าผู้ใดเอาไปเองเพิ่นบ่ไปหาเสื่องให้
ไปแก่เอาเลยบ่
มาเอาไปเองเสื่องเอง
เอา
เสื่องแล้วเอากลับมา
รถ <laughs> โอ้เพิ่นชื่อว่าจั่งใดพ่อกำนันนี่เพิ่นคือจั่ง
กำนันจุน
ใจดีคักแท้
กำนันกุล
โอ
ปุน้
เป็น
เอาลูกพญานาคโคตาไหม
โอ้ยผมก็บ่ค่อยมา
บ่ค่อยรู้จักเนาะ
ทางพี่ปานใดบ่ค่อยได้เรื่องทางพี่ปานใด
เพิ่นหนุ่มๆอยู่ดอก
ก็คนของพ่อคือกันนี่ล่ะผมก็ได้
แม่น ออกไปออกไปออกไป
โอ้ ป่านนี้ คิดว่าติดแล้วมาพ่อ
คิดว่าติดแล้วครับมัน
เสื่องวันที่11เมษาเนาะ
11 เมษา
เมษา พฤษภามิถุนา มัน3เดือนแล้วเด้พ่อเนาะ
มันเป็น2 เดือนกว่าเหยียบ3 เดือนแล้ว
สิเข้า3เนี่ยเนาะ
สิเข้า3แล้ว
คันฮอดวันที่11เดือนนี้ก็แม่นละ
แม่น
แม่น 3 เดือนละ
คันฮอดวันที่11ก็คือ3 เดือน
ครับ2เดือนกว่า สิเข้า3เดือนแล้ว สูงเท่าใดพ่อบาดความสูงควายแม่นี่
131
สูงคือ131เนาะ
แม่น
131ควายลูก3ในท้องแต่ว่าเบิ่งคือยังควาย
เพื่อนนมเนาะ
หนุ่มเลย
มันก็ลูกที่ๆกันไหมหมายถึงว่าลูกมันทีกัน
โอ้ยเบิ่ง สดๆอยู่เลย ขนาดว่าลูก3แล้วเนาะ
แม่น
เลี้ยงก็สิเลี้ยงธรรมดาเนาะ
เลี้ยงธรรมดานี่ล่ะเพิ่นก็เลี้ยงธรรมดาเอาไปเลี้ยงไป
กินหญ้ากินเฟียงเฮาธรรมดานี่ บ่ได้มีหัวอาหารจักเทื่อดอก
ล่ามแล้วก็ ล่ามก็
แต่หากเบิ่งแบบว่า ผิวพรรณดีเนื้อหนังดี
แต่พอซื้อมามันจ่อยเด้จ่อย
โอ้พ่อซื้อมาควายจ่อย เอาพ่อบานเว้าราคาสู่ฟังแหน่
นั่นล่ะ75,000หม้องขาย
พ่อ75,000เนาะ
แม่น
หม้องขายแม่นบ่
หม้องขาย
ต่อรองได้บ่พ่อ
บ่ต่อก็คือว่า80,000ก็ลงมาให้แล้ว ว่าหม้องขายกัน 75,000
เอา หม้องขายเลยเนาะ
เอาหม้องขายเลย
เว้าหม้องขายเลยได้ครับพี่น้องอันนี้คือแบบของแท้เลยครับ
เจ็ด ของแท้
คุณพ่อแบบว่า นะผู้เฒ่าดั้งเดิมครับ คือเว้าหม้องเอาเลยแม่นบ่พ่อ
เว้าหม้องเอาเลย
<laughs> คุณพ่อว่าเว้าหมองขายได้เด้อพี่น้องครับ
ในห้อยเพิ่นก็พวกในห้อยกับบ้านเพิ่นมาให้60,000อยู่ผมบ่ขาย
โหเพิ่นให้60,000แล้ว
แม่น
หากบ่ขาย
ในห้อยพวก
บ่ทันได้กันเนาะ
บ่ทันได้กัน
แต่ว่าพ่อดึงออกมาพี่จักหน่อยแหน่พ่อ ดึงให้เห็นหน้าเห็น
ออกมาลูกมา
ต้นโตคักๆนะครับ โอ้หมู่ในห้อยนำบ้านเพิ่นให้60,000แล้ว
60,000
แต่พ่อว่า เอาพ่อดึงมาอีกนะครับ
มัน
เลี่ยมหน้าดีนะพ่อเนาะ
เล็บหญ้าดีเลยกินหญ้าดี
ตะเวนอ่อนเลยครับเดี๋ยวนี้ ตะเวนอ่อนแล้ว
อย่าลูกอย่า
นี่ครับต้นโต
ให้เพิ่นนั่นเนี่ย
สูง 131เนาะพ่อเนาะ
แม่น31
ถ้าเป็นควาย นี่ก็ควาย อีสานบ้านเฮานี่แหละครับ นะบอกมองขายเลย75,000เนาะ
แม่น
พี่น้องผู้ใดสนใจได้ครับพอเปิดราคา 75,000 บาท
ท้องแล้วนะ
ทอง สิเข้า3 เดือนแล้วพอเนาะ
3 เดือน
คิดว่าติดแม่นบ่
ที่เข้า3 เดือนวันที่11 เมษายนน่ะ
พอเอาควายผูมาไว้นำพ่อเลยบ่
เอาควายผูมาเสื่องเลยเมื่อวันที่11มันเสื่อง
โอ้ยพ่อ เป็นผู้เอาเสื่องเองเลย ขึ้นพ่อขึ้นจักเทื่อ
พอบ่เห็นดอกมีแต่ลูก
โอ้ลูก
อยู่กับลูก
โอ้ลูกเป็นผู้
ลูกเป็นผู้เอามาพอบ่แข็งแรงปานใดก็เลยให้ลูกจับมา
เอาเสื่อง เอาทับ โอ้
เขยลูกสาว
ลูกเขยกับลูกสาว ขึ้นจักเทื่อพ่อ
โอ้เขาว่าขึ้นหลายเที่ยเด้เสื่องได้หลายเที่ยพอสั่นลูกเขยว่า ติดอยู่ดอกว่าสั่น
โอ้ย เอาจนพ่อใจเลื่อนบ่
เอาจนหัวใจนะเนาะ
เอาจนควายผูพ่อเลย
<laughs>
โอ้แน่นอนเดียวป้ากำนันจุนที่พ่อ
กำนันกุลซื้อแล้ว
กำนันกุลเป็นบ่ คนหนุ่มๆอยู่บ่
คนหนุ่มๆอยู่คนประมาณ เบิ่งแต่วาง40นะมั้ง
สี่ โอ
อยู่เอานี่ล่ะ
้ โอ้แน่นอนครับขนาดเลย เขตตำบลเฮานี่ไผสีเสื่องควายนี่ไปเอาเลย
ไผอยากเสื่องกลับมาเอาไปเสื่องแล้วก็เอากลับมา
แน่นอนขนาดเลยกำนันกุล ตำบลท่าสีดาครับ เอาพี่น้องครับ 75,000พ่อเพิ่นเว้าไว้หมองเอาเลยเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็คันอยากต่ออยากลองก็จังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
พอเป็นหยังหรอก
เบอร์โทรเพิ่นอยู่ใต้คลิปครับ หรือสิมาหากะมาอยู่บ้านโนนหาดเนาะ
บ้านโนนหาด โนนหาดท่าสีดา
ตำบลท่าสีดา
โนนหาดหมู่10ท่าสีดานี่ละ
โนนหาดหมู่10เนาะพ่อเนาะ พ่อมีควายจักตัวครับอยู่นี่
มีสองข้อนี่ละอันเดียวสอง
เอาพ่อบานอีกตัวหนึงพ่อแม่นี่ เอาลามไว้เลยบานพ่อ เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองครับบาน นี้ตัวที่สองเนาะพ่อเนาะ
ตัวที่สอง
ตัวสองนี่ เป็นควายผู้หรือควายแม่พ่อ
ตัวเนี่ย
ครับ
ควายผู้
อันนี้ควายผู้เนาะ
แม่น
แต่จักปีแล้วพ่อนี่
2 ปี
ควาย2 ปีเห็นบ่
แม่น
นี่ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปจับสัตว์เด้อครับ จับสัตว์ผู้น้อยครับควาย2 ปี อยากให้เบิ่งรอบๆก่อนครับจังสิถามราคาพ่อมันก็หูบ่ค่อยดีปานใด ต้องถามใกล้ๆครับ
อย่าลูกอย่า
นี่ครับถ่าย ไข่ครับ สูงหลายปานใดพ่อควายตัวนี้
131ซ้ำกันนะครับตอน
สูงซ้ำกันบ่
แม่น
โอ้ผูกับแม่
วัดอยู่เมื่อวานก่อน
โอ้หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
แม่นวัด
ในห้อยมากก็เลยวัดบ่
ตอน เขาในห้อยที่มาซื้อลูกมันละมาพากันวัดแม่มัน
โอ้ ก็เลยได้วัดเบิดทุกตัวเลย
วัดนั่นคือตัว
131
พ่อกันแม่
โอ้สองตัวนี่ สูงซ้ำกันเลยบ่ทัน บาทราคาเท่าไหร่พ่อ
45,000ตัวนี้ แม่น
45,000มองเอาบ่หรือมองห้อง
กาบว่าท่านว่าเอามองห้องนี่ละตัวนี้
มองห้องเนาะ
แม่น
กะสิเว้ากันต่อกันได้อยู่ละขอกันเนาะ
ว่าต่อได้ ต่อได้
มองห้องได้ครับพี่น้องห้องไว้เปิดไว้ครับ 45,000 ก็เป็นควายหนุ่มหน่อยครับ แข้งขาเนื้อหนังก็ถือว่าใช้ได้ครับ พี่น้องจากหาควายหน่อยผู้หน่อยครับไป ไว้จับสัตว์ ก็ หรือสิไปคุ้มฝูงกะเดี๋ยวแต่ความเหมาะสมครับพี่น้อง พ่อเพิ่นกะห้องไว้อยู่ 45,000 แต่ว่าก็ต่อรองได้อยู่นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้อยู่ แน่ย่นละว่าได้หลายปานใด
<laughs> นี่นะครับพี่น้องต้นโต ถ่ายครับ เงาหาง ไข่ นี่คือผู้ พ่อซื้อวางใดพ่อควายตัวนี้ตั้งซื้อบ่
บ่ท่านมีซื้อที่คุ้ยตัวนี้
บ่ให้ตั้งซื้ออยู่บ่
ซื้อไว้จังไดล่ะตั้ง
บ่ได้ตั้งซื้ออยู่
บ่ทันได้ตั้งซื้อ
บ่เป็นหยัง พ่อเลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่พ่อ
บ่เด้ผมจะเลี้ยงนี่แล้วเริ่มสิเลี้ยงควาย
โอ้จะเลี้ยงบ่พ่อ
แม่น
โอ้ เขาจะนี่คือควายแม่แรกเล่นบ่
คือควายแม่แรก
โอ้แล้วก็เอาหมอนี่เข้ามา
เลยเอาหมอนี่มาใส่บ้าน
ครับ บาดนี้ไอ้แต่ว่าตะกี้แต่ก่อนเนี่ยเลี้ยงบ่พ่อ
ตะกี้ตะกอนก็เลี้ยงคือกันแต่ว่ามันหัดเรื่องแบบว่าปล่อยไปนำทุ่งนาจังซี่แหม
อืมสมัยก่อน
เพราะว่าราคามันก็บ่มีหลายจังซี่เด้ราคามันก็ตัวละ1,000 2,000ตัว3,000นี่แหม
สมัยตะกี้บ่พ่อ
สมัยแต่กี้
บ่อีนี่แต่พ.ศ.ใดพ่อ
ตัวพ่อสอพูดแล้วแต่พ่อสอหนึ่งที่พ่อสอสองพูดแล้วแต่พูดแล้ว
พ.ศ. 1พ.ศ. 2
แต่501 502ไป
ตัวเท่าใดสมัยนั้น
ตัวละ400ก็มีตัวละ1,000ก็มี600ก็มีตัวใหญ่ๆก็ได้
ห่วยพ่ออายุเท่าใดตอนนั้น
ตอนนั้นอายุพ่อสิอยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ10กว่าปี120ปีนี่ล่ะ
โอ้สมัยเป็นบ่าวว่าซั่นเถาะ
สมัยเป็นบ่าว
พ่อได้เอาควายไถนาบ่สมัยนั้น
ไถตัวผมแต่มาเลิกใหม่ๆนี่เด้มาขึ้นมาอยู่พี่ก็ยังมาไถอยู่เด้
โอ้
อยู่ปี21 22นี่ก็ไถนาที่ลูกเกิดมาก็พาลูกไปไถนาอยู่
เอาควายบ่
แม่นเอาควายไปไถ ลูกจนไถนาเป็นลูกเกิดปีพ.ศ.
โอ้
21ลูกเป็นบ่าวจนไถนาเป็นเนาะ
โอ้
จังได้เศร้าเอาควายไถ
อืม บัดนี้อัน
ซื้อรถอีต๊อกไป
เอาควายไถนาเนี่ยเอาควายผู้หรือควายแม่พ่อ
ควายแม่ก็ไถควายผู้ก็ไถ
โอ้ได้ทั้งสองเลย
ได้ทั้งสอง
อืม มันตัวใหญ่บ่พ่อควายสมัยนั้น
ควายตัวใหญ่ตัวน้อยคือกันนี่ล่ะพันธุ์ตัวใหญ่กับตัวใหญ่พันธุ์ตัวน้อยกับตัวน้อยคือกันนี่ล่ะ
โอ้
พันธุ์น้อยส่ำนี้ก็มีพันธุ์ใหญ่กว่านี้ก็มี
พัน พันธุ์น้อยก็มีพันธุ์ใหญ่ก็แล้วแต่พันธุ์เนาะ
แล้วแต่พันธุ์ของมัน
แล้วแต่โตแล้วแต่สายพันธุ์ อืม ราคาช่วงนั้นก็หลักร้อยหลักพันนี่บ่พ่อ
หลักร้อยหลักพันนี่ล่ะว่าแต่ว่า แต่ขนาดปีพ.ศ.เลยล่ะพ.ศ. 500เท่าไรล่ะ21 130นี่แหม
ครับ
ก็ยังมีควายตัวละ6,000 7,000เนี่ยตัวงามก็ได้
โอ้ควายงามอะนะ
ควายงามขนาดควายงาม
ตัวดีตัวใหญ่ๆบ่ อืม
ควายงามควายตัวใหญ่ควายงามควาย นั่นล่ะวันละตัวละ6-7,000นี่ล่ะ
โอ้
คันคือคู่เมืองก็เป็นตัวละแสนละล้านเดียวคันคือตัว
โอ้ ซุมื้อควายงาม
6-7,000 ตะกี้
ตัวละหลายล้านเด้อพ่อนั่นน่ะ
แม่นโตเขาพ่อฟังข่าววิทยุตัวละ2 ล้าน 3 ล้านก็มีควาย
7 ล้านก็มีพ่อ
แม่น
8 ล้านก็มี
นั่นล่ะ
ตัวเดียวไหมควาย
ตัวเดียว ฟังข่าววิทยุเขาว่าฟังข่าวโทรทัศน์
อ๋อ พ่อก็ได้ฟังข่าวอยู่แม่นบ่
ฟังข่าวโทรทัศน์
ว่าเพิ่นขายกันบักหลักล้านคือกันล่ะติ
ใครเห็นว่า คอกอยู่อันเนอควายงามอยู่ หนองบัวลำภู
อืม
โอ้โทรทัศน์
พ่อเบิ่งโทรทัศน์บ่
แม่น
งามแรงบ่พ่อ
งามเลยงามของเขาอยู่ตัวละ500,000
<laughs> โอ้ย
ตัวละล้าน
อืม
ควายแม่ควายนี่ล่ะ
ครับ
แม่พันธุ์
ควายงามควายพันธุ์งามเพิ่นเนาะ
ควายงาม งามของเขาอีหลีล่ะ
ครับเอาเฮาก็ค่อยไปเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาแม่นั่นพ่อบอกว่าหม้องเอานี่7 75
75
15,000เนาะ
แม่น
หมอนี่เนี่ย
หมอนี่ห้อง45,000
ห้องไว้45,000เนาะ
แม่นห้องไว้45,000
กะหม่องอยู่ก็คือ ชื่อพ่อหำเนาะ
แม่น
อยู่บ้านโนนหาด
โนนหาด
ตำบลท่าสีดา อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พี่น้องได้สิมีเบอร์โทรใต้คลิปด้วยครับเด้อเป็นเบอร์ของลูกสาวคุณพ่อเพิ่นครับ ก็จังโทรหาเนาะลูกสาวลูกเขย ลูกหลานเพิ่นนะครับ การมาเปิดราคาควายมื้อนี้ก็คงจะพอสมควรนะพ่อเนาะขอบพระคุณพ่อหลายเด้อ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดี